ข้าวเช้านำกันครับ วันเสาร์ที่สาม กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ดครับ ทอดครับมื้อนี้ ปลาหมึกครับ ปลาทู ปลาขี้โกะ ซาบะ มองใกล้ครับ มา แจ่วสองประเภท แซ่บๆ นำกันครับผม หมึกครับ หมึกน้อยๆ ครับ เค็มๆ มันๆ หมึกครับ หมึก แจ่วครับ พริกเขียวแมงดาครับ ปลาทูครับ ปลาทู เขาเอิ้นว่าปลาทูแมวครับ <laughs> เอาไว้ให้แมวกินว่าซั่นเด้ แมวหยัง ให้คนกินก็ได้ตั่วเนาะ มาครับมา แมวแมว ปลาทูแมว บองปลาแดกครับ เนี่ย คำใหญ่ๆ โลด ของแซ่บอีสาน ตามด้วยบองปลาแดก ปลาแดกบอง